ที่หา
สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมา ทำข้อสอบแบบเกมเศรษฐีนะคะ จะมีอยู่4ช้อยนะคะ ข้อที่1ข้อใดไม่ใช่สาเหตุที่มนุษย์กระทำการที่ไม่ปลอดภัย ตอบ การใช้อุปกรณ์การทำงานที่เสื่อมสภาพ ถูกค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ข้อ2สาเหตุส่วนใหญ่ของการเกิดอุบัติเหตุคือข้อใด เกิดจาก ตัวพนักงาน ข้อ2ข้อ1นะคะ ถูกต้องเลยค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ข้อ3ข้อใดไม่ใช่สภาพการทำงานที่ไม่ปลอดภัย ตอบการใช้เครื่องจักรอย่างเร่งรีบนะคะ ตอบข้อ B ค่ะ ข้อต่อไปนะคะ พนักงานกระทำการอันไม่ปลอดภัย ได้เพราะเหตุใด ข้อนี้ตอบข้อ B ค่ะ ข้อต่อไปการทำงานอย่างปลอดภัยนอกจากจะช่วยป้องกันอุบัติเหตุแล้วยังก่อให้เกิดประโยชน์อย่างไร ถูกข้อที่กล่าวมา ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องเรื่องความปลอดภัยเกี่ยวกับตัวผู้ปฏิบัติงานด้านการแต่งกาย
เอายัง เป็นไงเป็นภาษาไทยเป็นเธอจะมาตั้งค่าภาษาไทย
ไม่ควรสวมแว่นตาเพราะแว่นตาอาจแตกและกระเด็นเข้าตาได้
อนุญาตให้กลับได้นะครับใครจะกลับก่อนแต่ไม่มีคะแนนรู้สึกคะแนนวันนี้ เราคิดเท่านั้น
โอเคค่ะ
ครูเนาะครูเนาะใครจะกลับขาได้จะไม่มีคะแนน
ต่อไปนะคะ ข
ก้ลับได้แต่ไม่มีคะแนน
อใดกล่าวไม่ถูกต้องเรื่องความปลอดภัยเกี่ยวกับไฟฟ้านะคะ ข้อนี้ ตอบอะไรคะตอบ
เดี๋ยวอ่านแป๊บเดียว
ข้อนี้ตอบอย่า วันนี้ตอบข้อ C นะคะตอบข้อ C ไหมโอเคถูกต้อง
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ
ข้อต่อไปนะคะข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องเรื่องความปลอดภัยเกี่ยวกับสภาพแวดล้อมในการทำงานนะคะ ข้อนี้ตอบข้อไหนคะ ข้อนี้ตอบข้อไหนคะ
ข้อบีค่ะ
ข้อนี้ตอบข้อไหนคะ
ข้อบี
ข้อนี้ตอบข้อ C ไหมตอบข้อ C ไหม
อ๋อกระดาษไปด้วยค่ะ
โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ ประเภทไฟ ประเภท ไฟประเภทขอไข่ได้แก่ไฟที่เกิดขึ้นกับเชื้อเพลิงเช่น น้ำมัน ไขมัน แก๊ส ใช้สัญลักษณ์อะไร ข้อนี้ตอบข้อไหน
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ข้อนี้ตอบข้อไหน
ยากอะไร
อันนี้ตอบข้อดีค่ะ
ข้อนี้ตอบข้อไหน ข้อนี้ตอบข้
ยากยากจะไม่ทำพร้อมยัง ดี เลยพูดดัง
อนี้ตอบข้อ ดีใช่ไหมข้อดี
ครับเชิญครับผม วันนี้มาดูแบบทดสอบความปลอดภัยในการทำงานเกี่ยวกับไฟฟ้าเริ่มเลยครับ
อ่า โอเค ต่อไปนะคะ สัญลักษณ์สีพื้นสีเหลืองสีของแถบตามขอบภาพสีดำสีของสัญลักษณ์ภาพสีดำหมายถึงสัญลักษณ์ประเภทใด ข้อนี้ตอบข้อ ข้อนี้ตอบข้อหนึ่งใช่ไหมคะเครื่องหมายเตือนลองดู โอเคค่ะ ข้อต่อไปนะ ข้อใดต่อไปนี้กล่าวถูกต้องเกี่ยวกับความปลอดภัยนะคะ ข้อนี้ ความปลอดภัยเกี่ยวกับข้อนี้น่าจะถูกทุกข้อไหม ถูกทุกข้อ โอ้ถูกต้องเลย ข้อต่อไปนะคะ พนักงานที่ทำงานชำนาญแล้วเมื่อถึงจุดอิ่มตัวก็มีแนวโน้มที่จะก่อให้เกิดอุบัติเหตุในการทำงานเพราะสาเหตุใด เพราะสาเหตุใดคะข้อนี้คุณจะตอบข้อไหนคะถ้าเป็นคุณ
ตอบข้อ อ่า ข้อ B ค่ะ
ข้อ B นะคะ ลองดูจะถูกไหม โอ้ถูก ข้อต่อไปนะคะ ในการพ่วงแบตเตอรี่เพื่อสตาร์ทเครื่องยนต์ การพ่วงขั้วบวกเข้ากับขั้วบวก และขั้วลบเข้ากับขั้วลบถือเป็นการกระทำที่ไม่ปลอดภัยเพราะเหตุใด เพราะเหตุใดคะ เพราะเหตุใด คุณข้อนี้ถ้าเป็นคุณคุณจะตอบข้อไหน
อ่า ข้อ A ค่ะ
ข้อ A ข้อ A นะคะ ถูกต้องเลย ต่อไปนะคะ ในกรณีที่ ไขควงปากแปนสึกหรอควรทำการแก้ไขอย่างไร การแก้ไขอย่างไร ข้อนี้คุณตอบข้อไหนคะ ข้อนี้คุณตอบข้อไหน
อือ ใช้หิน ไขควงอะไรข้ออะไร ข้อ
ข้อนี้คุณคิดว่าคุณตอบข้อไหนคะ
แก ข้อดีค่ะ
ตอบข้อดีใช่ไหมคะ จะถูกไหม ลอง โอเลิศ ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อใดกล่าวถึงคำจำกัดความของคำว่าภัยได้อย่างถูกต้อง ข้อสุดท้ายคุณจะตอบข้อไหนคะ ข้อสุดท้าย
ข้อเอค่ะ
ข้อ A โอ้ ถูกหมด นี่ก็เป็นเกมเศรษฐีนะคะ ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอขอบดิฉันนางสาวกมลพรรณ พรมสากลขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอขอบคุณค่ะ